โดนหนักเลย
บล็อกบล็อกเขาอยู่เหรอเขาเขาบล็อกอยู่เหรอ
ให้ลูกให้ลูกข้างหลายลูกแดงลูกข้างหลายไหน ลูกมาแล้วลูกมาแล้วระวังวิ่งกันหน่อย
ไม่มีที่วาง ดูข้างนี้ไม่มีที่วางข้างนู้น
บอกกันลูกบอกกัน
ข้างนู้นมีที่วางหรือเปล่า
อุ๊ยตีสวยนะเนี่ย อุ๊ยตียังสวยเลย
ให้ขามลูกไปเลยระวังลูกระวังวิ่งวิ่งหน่อยวิ่งวิ่งระวัง
อีหมา
ฟาว
ซาซิซาหมูค่ะซิซาหมู ให้ขามลูกให้ขาม
โอเค
เออ
คุณสุธีผู้ตีสมาขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งในเซตที่สองที่
ยังคุยเลยคุย
ถ่ายเลย
คะแนน
เราพูดเรา
ลูกถ่ายไปเลย
สามต่อเจ็ด
คุยว่าจะเก่าใหญ่ไง
หายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆ
ทันทันไทโต้นี่ ถ่ายนี่น่ะเออนั่นละ
เออ
เข้าไปได้มากที่คุณยิ่งเข้าก็ท่านเนี่ย หายใจลึกๆกินน้ำน้อย
ถ่ายโค้ดหล่อๆหน่อย
ๆดมยาก่อน
ลายมือหล่อ
จะไปแล้วค่ะกูดมยาก่อน
ถ่ายถ่ายผู้ชมคนสวยข้างสนาม อืม
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้โห
ยังยังยัง
สุดยอดสุดยอดอ้าวเอ้ยอุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ไหนล่ะ สบายดีนะครับเนาะ
สำบายดีอยู่โอ้ยมาเด้อมาเด้อหลาเด้อมาเบิ่งเอาโรงเรียนเด้อ
เอาแชมป์เอาแชมป์
คนเบิ่งสิบคน
เอาแชมป์กลับโรงเรียนเอาแชมป์กลับโรงเรียน
เอาแชมป์กับโรงเรียน เออ
ทักษะเรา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 เหนือกว่าเขาเยอะอยู่
ปีหนาปีหนาปีหนาเลยเด้ ใช่ใช่ไหม
เออใช่ดูดูดูทักษะแล้วสู้เราไม่ได้
โอ
เออ
้ เสียงจิ้งหรีดดัง <laughs> เสียงจิ้งหรีดสุดยอด อีตอนเขาตกมาดูนะลูกเออเอาลูกเด็ดๆมันด้วย ลูกหัว เออออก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  ว้ายลูกคอย เดินเข้ามาอีกเออเดินเข้ามาอีกลูก
ลูกระวังนะคะลูกมาแล้วระวังลูกระวัง
เออ เออเออ ท่าล้มอ่ะท่าล้มนะท่าล้มจะถ่ายไม่ทันเลยลูก เขาทุ่มสุดตัว พอท่าล้มปุ๊บท่าที่สำคัญของคนนี้ เออ โอ้โห ถ่ายถ่ายหลอดหน่อยถ่ายพี่หลอดหน่อยถ่ายพี่หลอดหน่อย
ออกนะครับที่สอง สี่ต่อสิบสอง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่
เอส โอ เอส
กรรมการใช่ไหม
ร้อยหนึ่ง
ห้าร้อยเดียว
ให้คนละร้อย
ตอนนี้จะไปเป็นกรรมการที่สองเลยนะดอกมา
<laughs>
อีโมนังตุงลือสูเศร้าลี่เศร้าลี่มันวะ
เอ อ
เนาะ เล่าไหม
เออโอ้โหลูกทันไหมตะกี้ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเขากระโดดตะกี้หนูทันไหม หนูไม่ทันเหรอ อื้อหือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอเธอกระโดดขึ้นตบเลยตะกี้อ่ะ เออ